คือไอ้เรื่องนี้มันด้วยความบังเอิญ แล้วก็บังเอิญจับเบ๊ะกับคุณสุทธิชัย
ครับ
นะฮะก็ไปเจอว่าเฮ้ยมันจะมีการจัดงานอันนี้ขึ้นมา
ไทย Entertainment Complex Summit
เออแล้วผมตอนแรกเนี่ยผมก็ดูผ่านๆเฮ้ยพอมันมาสะดุดตรง
อ่า ครับ
ซัมมิต
โอ
เว้ลาเป็นอะไรที่มันลงท้ายด้วย ซัมมิต เนี่ยมันเป็นประชุมใหญ่
มันใหญ่ อ่า
มันเป็นประชุมสุดยอดอ่ะ
ครับ
คือต้องเอาแบบระดับหัวกะทิ big big มาเจอกันนะเวลาใช่ไหมมันแบบเอ่อ
อืมอืม ครับ
ซัมมิต ของ ยู เอ็นของ
โอ้โห ก็ลำพังอาเซียน Summit เนี่ยสิบประเทศเลยนะฮะ
อ่ามันต้องระดับผู้นำใช่ไหม
อ่า ครับ
ทีนี้พอเห็นเข้าก็เลยเอ๊ะเข้าไปดูรายละเอียดหน่อยเข้าไปดูรายละเอียดยิ่งงงไปใหญ่
ครับ
นะฮะก็คือบริษัทที่จัดเนี่ยนะเขาชื่อบริษัทชื่อวินนา
โอ้
ชื่อก็เอ๊ะชื่อแปลกๆฮะวินนามีเดีย
ครับ ครับ
แล้วก็เข้าไปดูเอ้าอยู่ฮ่องกง
โอ้
แล้วก็ตัว ซี อี โอ นี่เป็นผู้หญิงนะ
ครับ
ชื่อแมโลสอะไรสักอย่างเนี่ยนะฮะ
อือฮึ
แล้วก็ไปดูโปรแกรมที่เขาจะจัดนี่เขาจะจัด สองถึงสี่ ธันวา ก็คือสัปดาห์หน้า
สัปดาห์หน้า
ที่ Marriott Hotel ที่สุรวงศ์
ครับ
ก็โรงแรมหรูเลยระดับห้าดาวว่าง่ายนะฮะ
ครับ
แล้วก็ไปดูรายละเอียดว่าเอ๊ะมันจะจัดมีอะไรยังไงก็ตามที่เขาระบุมันตัวเล็กๆอ่านไม่ค่อยเห็นนะนะ
อือฮึครับ
ก็ก็จะมีอีเวนต์แน่นมากคือส่วนใหญ่เป็นงานสัมมนา
ครับ
ให้ความรู้ในแง่มุมต่างๆเกี่ยวกับธุรกิจคาสิโนและ
อือฮึ
Entertainment Complex
ครับ
นะก็ว่ากันตั้งแต่ว่าโดยปกติแล้วการทำพวกนี้เนี่ยนะมันจะต้องมีองค์ประกอบอะไรยังไงนะแล้วก็พูดถึงเรื่องกฎหมายของแต่ละประเทศนะแล้วก็พูดถึงเรื่องว่าเมื่อมันมันเอ่อเกิดขึ้นมาแล้วมันจะมีผลผลอะไรให้กับทั้งในแง่ของประเทศในแง่ของชุมชนนะแล้วก็รวมไปถึงมีการเข้าใจว่าน่าจะมีการนำเสนอไอ้ตัวร่าง
อือฮึ อือฮึ ครับ ครับ อ
สถานบันเทิงครบวงจรของบ้านเราเนี่ยที่กำลังจะเอ่อเสนอเข้าสภากันอยู่เนี่ยนะฮะ
ืม ครับ ครับ
แต่ที่ประหลาดมากที่สุดก็คือไม่มีตัวแทนรัฐบาลเลย
โอ้
ซึ่งผมแปลกใจอยู่นิด
แต่แต่มีกลิ่นอายของทางการอยู่นิดหนึ่งที่ผมเห็น
ๆมีผู้ว่าชัชชาติมาคนเดียว
อ่าไปเปิดงาน
ฮะ
อ่า เพื่อให้เห็นถึง อ่า ความพร้อมของกรุงเทพในการที่จะรองรับการลงทุนระดับเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่
อ่า
อ่า ใน ในเพจ SPACEBAR เขาบอกว่าอย่างนี้
ก็ก็คงมาขายความความเป็นมหานคร
อืม
นะว่าเรามี infrastructure ยังไงพร้อมสรรพยังไงอะไรเงี้ยมีแผนพัฒนาเมืองยังไงแต่ว่าไม่ได้ไปเน้นเรื่องของเอ่อคาสิโนอะไรพวกนี้
ครับ อืมครับ
นะฮะแต่ว่าไม่มีตัวแทนจากรัฐบาลมาความจริงคุณจุลพันธ์อะไรคุณน่าจะมาสักหน่อยอะไรเงี้ยก็ไม่มีมี
เหมือนเหมือนกับจะดึง เพื่อที่จะให้เห็นว่าเป็นความสนใจของภาคเอกชนที่เขาเตรียมตัว
อ่า
รับมือกับเนี่ยนโยบายของรัฐบาลหรือเปล่า
คือ ดูเจตนาแล้วก็เป็นอื่นไม่ได้ก็คือผมเชื่อเลยอะว่า เอ่อรัฐบาลเนี่ยคง back อยู่ข้างหลัง
อืม คือ คือเหมือนกับเป็น
แต่ไม่ออกหน้า
เป็นการนำร่องอะ
อืม
นำร่องก่อนที่จะนำร่างกฎหมายเข้าสู่การพิจารณาของครม.
ใช่
เหมือนกับเป็นการ kick off เลยนะเนี่ย
คือเขาต้องการสร้างภาพให้เห็นว่าเฮ้ยโปรเจกต์ไอ้ไอ้ entertainment complex นี่มันจะเป็นประโยชน์โภคผลให้กับประเทศชาติเรานะ
ครับ อือฮึ
มันจะกระตุ้นเรื่องของการท่องเที่ยวให้เติบโตอย่างก้าวกระโดดนะ
ครับ ครับ
แล้วเป็นการเอาธุรกิจใต้ดินขึ้นมาบนดินจะทำให้เศรษฐกิจไทยโตแบบคึกคักเข้มแข็ง
อือฮึ ครับ
แล้วจะดึงนักท่องเที่ยวเข้ามาจากประมาณการปีนี้สามสิบหกล้านอาจจะขยับไปอีก ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อื้อฮือ
ได้ห้าสิบล้านคน
ครับ
รายได้ per head ของคนที่เข้ามาก็จะต้องเพิ่มขึ้นมันต้องเอามาเล่นนี่
อืม
เพราะฉะนั้นระดับมาสมมติว่ามาสามวันใช้เงิน หกหมื่นบาท
โอ้
เจ็ดหมื่น บาทไม่พอหรอกต้องมีมากกว่านั้นและ
ครับ ครับ
คือแล้วสุดท้ายมันก็ทำให้ จี ดี พี ประเทศไทยโต
อื้อฮือ
ขึ้น แบบทันตาเห็นอะไรประมาณนั้นอืมแต่ก็แปลกนะว่าแบบทั้งหมดก็คือดูเหมือนต้องการปูพื้นให้เห็นว่า
ครับ ครับ อื้อฮือ
นักลงทุนที่เป็นพวกคาสิโนบิ๊กๆทั้งหลายเนี่ยก็จะมารวมกันในงานนี้เพราะมันเรียก
ครับ อือฮึ
ซัมมิต นี่ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็ถ้าเขา fly บินมาถึงกรุงเทพเพื่อมาประชุม ซัมมิต คราวนี้เนี่ย
ครับ
เขาคงไม่ได้ไปคุยเรื่องประเทศอื่นเขาคงคุยเรื่องประเทศเรานี่แหละ
อืม ครับ ครับ
เขาก็ต้องมาโม้กันว่าเฮ้ยนี่เดี๋ยวประเทศไทยจะเปิดแล้ว
ครับ
เราต้องไป matching กับทุนไทย
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะเป็นการสร้างภาพให้เห็นว่าต่างชาติสนใจ
อื ม ครับ
อ่าอ่า
ก็ ก็คงได้หลายอย่าง หนึ่งเป็นการเขี่ยลูก สอง เป็นการ อ่า ปลุกกระแสตรงนี้นำร่องก่อนที่จะมีการนำร่างกฎหมายเข้าสู่สภาเข้าสู่ครม.แล้วก็เดินหน้า
อืม อืม
อีกอันหนึ่งก็คือนี่แหละที่พี่โก้บอกว่าคงจะเอาระดับรายใหญ่ๆนักลงทุนที่เขาสนใจ
อืม
ที่จะมาลงทุนเนี่ยมาจ๊ะเอ๋
มาใจเอง
มาเจอกัน
อ่า
นะใครจะร่วมกับใครแล้วก็เอาไปสื่อสารในประเทศต่างๆที่เขากลับมาแล้วต่อไปเนี่ยประเทศไทยนะฮะที่เคยรู้จักในนามของแผ่นดินธรรมแผ่นดินทองเนี่ย
ฮะ
นะต่อไปจะเป็นเมืองทองของอ่าสถานอัครมหาบันเทิงตรงนี้ด้วย
คือเขาบอกว่ามันจะเป็นถ้าถ้าถ้าศัพท์ของทางทางรัฐบาลเขาจะเรียกบอกว่ามันเป็น man-made attractions
โอ้
ที่จะเป็นแหล่งดึงดูดเป็นแมกเนตใหม่เพราะบ้านเราเนี่ยขายธรรมชาติขายโบราณสถานขาย
ครับ อืม ครับ ครับ
culture อะไรพวกนี้มาประเพณีอะไรต่างๆมาช้านานแต่ว่าไอ้
โอ้ ครับ
man made เนี่ยเราจริงๆเนี่ย man made attraction เราเนี่ยน้อยมากเพราะว่าเราไม่ค่อยมีเอ่ออะไร
อือฮึ
amusing park เราก็ไม่ค่อยมี
อือฮึครับ
concert hall ใหญ่ๆแล้วก็ไม่ค่อยมีใช่ไหมฮะเวลาจะจัดคอนเสิร์ตทีก็นู่นไปสนามราชมังคลาอย่างเงี้ยนะก็
ครับ โอ้โฮ ครับครับ
มันก็เอ่อหรือการแข่งขันกีฬาอีเวนต์ใหญ่ๆเราก็ไม่ค่อยมาเพราะนั้นเขาบอกว่าไอ้ การที่จะทำ Entertainment Complex เนี่ยมันต้องใช้พื้นที่เยอะแล้วต้องมี
อืมอืม
Facility ต่างๆมารองรับไอ้เรื่องที่คุณมนตรีห่วงคาสิโนเนี่ย้มันเป็นแค่
ครับ โอ ยจิ๊บ ส่วนหนึ่งสิบเปอร์เซ็นต์
ส่วนหนึ่ง อ่า
นะที่เหลือนั้นเนี่ยจะมีตั้งห้างสรรพสินค้าครบวงจรโรงแรมห้าดาวร้านอาหารและบาร์
อืม
นะศูนย์ประชุมศูนย์สุขภาพสนามกีฬาโอ้โหสารพัดอย่างนี้มันอยู่ในนี่หมดแต่เป็นเรื่องของ คาสิโนร้อยละสิบอ่าสิบเปอร์เซ็นต์แต่กลายเป็นว่า
อืม
สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่านี้ดูเหมือนจะเป็นตัวที่นะ
เป็นจุดขาย
เป็นจุดขายพี่โก้เออ
ฮะ ฮะ อืมทีนี้ไอ้งานนี้มันก็คงจะมีอย่างที่ว่าบิ๊กบิ๊กมากันเยอะนะฮะแล้วก็เอ่อแว่วว่าทางบิ๊กฝั่งไทยก็คงจะมีไปโฉบๆ
ครับ ครับ
หาทาง matching กันนะนะจะนัดนัดรับนัดแบบแอบแอบหรือนัดแบบเปิดเผยก็ว่ากันอีกที
อืมอืม
เพราะทั้งหลายทั้งปวงก็คือจะกำลังจะปูทางว่าเดี๋ยวเอ่อเนื่องจากไอ้ตัวร่าง Entertainment Complex เนี่ยมันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนอะไรเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อืมอืม
เพราะฉะนั้นตามไทม์ไลน์ที่เขาพยายามจะเร่งเนี่ยก็คือเขาจะเอาเข้านี่ฮะสมัยประชุมนี้เลยฮะ
ครับ ครับ
ก็น่าจะเอาผ่านครม.เร็วสุดก็คงจะเป็นสัปดาห์หน้า
ครับ
นะฮะสัปดาห์นี้คงไม่ทันนะมั้ง
คือสัปดาห์นี้ไม่ทันนะดีไม่ดีไม่แน่นะเราก็ไม่รู้ว่าวาระที่เชียงใหม่
อืม อืม
ดึงความสนใจอยู่แต่เรื่องเงินหมื่นเฟสสองเนี่ยไส้ในอย่างอื่นจะมีอะไรอีกบ้างก็ไม่รู้
อืม อืมอืม
อ่าเราก็มาพูดถึงเรื่องเงินหมื่นพูดถึงเรื่องแต่กิติรัตน์นรนองและเรื่องนี้ใครจะไปรู้ว่ามันจะอยู่ในวาระที่เชียงใหม่หรือเปล่า
อืม
ถ้าอยู่ในวาระที่เชียงใหม่ก็พอดีพอดีจับเบ๊ะกับการที่เข้ามาซัมมิตกัน สองถึงสี่
อ่า
นะแล้วจากนั้นเนี่ยก็ให้กฤษฎีกาไปดูแลวกกลับมาที่ครม.อีกครั้งทุกอย่างก็ผ่านตลอดแล้วเข้าสภาเปิดสภาวันที่สิบสองธันวาคมนะพี่ก็
เข้าสภา ฮะ ฮะฮะ
นะ
อืม
และที่สภาเองเนี่ยก็ไม่ต้องหลับตานึกภาพว่าใครจะมาโต้แย้งใครจะไม่เห็นด้วยเพราะมันเป็นการต่อยอดจากผลการศึกษาของคณะกรรมาธิการวิสามัญ
อืม อืม
ชุดที่แล้วที่บอกว่าเห็นด้วย
อืม
เห็นไหมมีผลการศึกษาอยู่เท่าไหร่ตอนนั้นที่มีการแนะนำสี่ซ่าห้าจุดว่าจะทำที่ไหนบ้างเพราะนั้นเข้าสภาเมื่อไหร่ผ่านฉลุย
อืม อืม
อ่า
ใช่
คือต่างประเทศที่เขาทำบ่อนคาสิโนทั้งหลายแหละอาจารย์เจตเกยนักวิชาการหลายท่านบอกเขาไม่มีอะไรจะขาย
อืม
แต่ของเราเนี่ยขายได้ทุกอย่าง
เราจะขายเพิ่มไง
อ่าแต่บังเอิญว่า
เราจะขายหมดทุกอย่าง
เราเนี่ยมันมีทุกอย่างที่สามารถที่จะมาต่อยอดได้แต่เรากลับเอานโยบายสิ้นคิดตรงเนี้ย
ฮะ อืม
นะฮะมาขับเคลื่อนและจะให้นำรายได้เข้าประเทศโดยที่เนี่ยทางศูนย์ศึกษาปัญหาการพนันเขาก็วิตกกังวลว่าอย่ามองอย่ามองบวกอย่างเดียวอะ
อืม
เนี่ยลำพังทุกวันนี้หลบๆซ่อนๆและถ้าวันนั้นมาถึงเนี่ยคนไทยกลายเป็นผีพนันขึ้นมาเนี่ย
อืม
นะมันจะได้กับเสียเนี่ยมันจะคุ้มกันไหม
แต่ผมยอมรับว่าประเทศไทยเนี่ยผมผมเป็นห่วง
อืม
เพราะผมไม่เชื่อใน เอ่อการบังคับใช้กฎหมายของประเทศไทยเลย
ครับ ครับ
นะฮะแล้วผมคิดว่าอ๋อบอกไม่ให้คนไทยเข้ามันก็มี บอกว่าค่าบัตรเข้าต้องเท่านั้นเท่านี้ต้องมีการันตีเดี๋ยวมันก็มี
อืม